คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมกับซานาดูบีชรีสอร์ท ขอเชิญนักศึกษามหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมงาน Master of Science Information Technology Party on the Beach ณ ซานาดูบีชรีสอร์ท เกาะล้าน อำเภอเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ในวันที่ สาม และ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สอง วัน หนึ่งคืน พบกิจกรรม กิน เที่ยว ดื่ม เต้น สบายสบายสไตล์ชาวรังสิต อาทิเช่น ท่องเที่ยวแหลมบาลีฮาย ล่องเรือรอบเกาะล้าน ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศยามเช้าบนชายหาดซานาดู ที่แสนสะอาดบริสุทธิ์ กิจกรรมเชื่อมสายสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ปาร์ตี้ริมชายหาด และโชว์พิเศษจากทางคณะ สำรองที่พักพร้อมชำระเงินที่คุณสุประชัดคงคา โทร ศูนย์ แปด เก้า หก แปด แปด หก สาม แปด หนึ่ง อย่าช้า ห้องหมดอดไปนะจ๊ะ ขอเชิญพี่ๆ เพื่อนๆ มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ